นี่ลอลิง ตอเด็ก สระอี น่าจะเป็นฝีมือของสัตว์ป่านะครับที่ทำให้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเฮ้ย ไป ไป สวัสดีครับอยู่กับผมสอนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในป่านะครับทุกคน อ่าอยู่ในป่าที่ติดชายแดนพม่าเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีภารกิจนะครับคือจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจอ่าหมู่บ้านร้างกลางป่ากันนะครับผมครับ อ๋อจากที่ผมฟังน้าผมเล่ามาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านร้างเก่าของพวกพม่านะครับทุกคนครับ อืม ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปเอ่อไปดูซากปรักหักพังกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าน้าบอกว่า เอ่อมันเคยมีพวกพม่าเนี่ยอยู่สามสิบสี่สิบปีแล้วนะครับผมก็ถือว่านานมากๆแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะร้อนมากๆเลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผม โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมเดินมาเจอกับลำธารนะครับผม เดี๋ยวเราแวะกินน้ำมันก่อนนะครับ อ่าน้ำนี้เนี่ยถ้าเราจะต้มก็ได้นะครับหรือว่าไม่ต้มเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมกินน้ำในลำธารเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะครับ คิดว่าเราจะต้องเดิน อ่าข้ามเขาประมาณอีกสักลูกหนึ่งนะครับน่าจะถึงนะครับผม ไป ตอนนี้นะครับผมได้เดินลงเขามาแล้วนะครับทุกคนครับ ยังไม่เห็นวี่แววของหมู่บ้านร้างเลยนะครับผม โหทางก็รกมากครับทุกคน นี่ อ่าอันนี้เนี่ยจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะว่านค้างคาวดำนะครับทุกคน ก็สรรพคุณเนี่ย อ่าบำรุงร่างกายนะครับ แล้วก็นี่ก็ใบช้างร้องนะครับผมเมื่อกี้ผมโดนไปแล้วนะครับทีหนึ่งนะครับ โอ้โหแดงเลยครับผม คันมากครับทุกคน การที่เราลุยป่าเราต้องดูพืชแต่ละชนิดให้ดีนะครับว่ามันเป็นพืชชนิดไหนนะครับไม่งั้นจะเราจะเจ็บตัวนะครับผม โอ้โห พม่าก็กลัวนะครับผมไม่ใช่ไม่กลัวนะครับ พม่าก็กลัวงานก็ต้องทำนะครับผม เฮ้ย ตกใจ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเดินมาไกลมากนะครับผม ป่าแถบนี้เนี่ยน่ากลัวมากครับ อย่างกับป่าอาถรรพ์ครับทุกคน เฮ้ย มันจะมี ลำธารเล็กๆนะครับทุกคน นี่ นี่นะครับ อ่าผมเจอต้นไทรต้นบัลเลอร์เลยทุกคน โอ้โห โอ้โห มันต้นอะไรวะนี่ อ่ะทุกคน นี่นะครับ ทุกคน โอ้โหต้นใหญ่มาก นี่นะครับทุกคนครับ โอ้โหเป็นต้นไทรที่ใหญ่มากครับผม รูปร่างก็น่ากลัวด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินสำรวจรอบๆนะ โอ้เสียงงูมากเลย โอ้โหกลิ่นสาบแรงมากทุกคน กลิ่นสาบแรงมาก กลัวกลัวจะจะเอกงูยักษ์เข้า คงไม่มีนะ โอเค รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย โอเค ผมจะไม่เสียเวลากับต้นไทรนะครับผม เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับทุกคน ทุกคนครับ หลังจากเมื่อกี้นี้ที่ผมเจอต้นไทร ต้นว่าใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาเจอต้นผึ้งนะครับผม ใหญ่กว่านะครับทุกคน อ๋อ นี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูรากของเขานะ นี่นะครับ โอ้โหไอ้กล้องผมมันมัวนะ โอ้โหทุกคน นี่ ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสำรวจกันนะครับ โอ้โหทุกคนมาไม่ถึงไหนผมเจอ กรงเล็บนะครับ นี่เป็นรอยของหมีนะครับทุกคน อันนี้นี่ หมีหรือคนวะเนี่ยเอาดีๆนะ ทุกคน เหมือนเป็นอักขระอะไรสักอย่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหมีหรือของคนนะครับผมถ้าของหมีเนี่ยมันจะสวยขนาดนี้เลยเหรอครับทุกคนนี่นะครับทุกคนครับข้างในเนี่ยจะเป็นโพรงขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ไอ้กรงเล็บต่างๆนี่ผมไม่มั่นใจนะครับ เป็นของคน คนเดินป่ามันมาทำไว้หรือว่าเป็นของพวก เอ่อสัตว์ป่านะครับ นี่ลอลิง ตอเด็ก สระอี ใช่หรือเปล่านะครับทุกคน เอ่อ ภาษามันผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษา กะเหรี่ยงหรือว่าพม่านะครับผม โอ้โหรูนี่แม่งงูเข้าได้สบายเลย โอ้ยน่ากลัว โอ้ย ผมจะไม่นอนตรงนี้แน่นอนนะครับผม เนื่องจากว่ามันมีซอกซอยเยอะ โอ้ทุกคน ฮัลโหลเบบี้มีใครอยู่ไหม นี่มันอะไรนี่ เจอรังนกนะครับทุกคน ดูต้นผึ้งนะครับ โห โหเหม็นกลิ่นสาบมาก นี่ทุกคน โอเค ต้นผึ้งต้นนี้ก็ลักษณะจะประจะประมาณนี้นะ ผมก็จะไม่เสียเวลา อ่าที่นี่ต่อแล้วนะครับจะไปหาหมู่บ้านร้างให้เจอนะครับผม ไป นี่ครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาเจอกับ ขี้ของอีเห็นนะครับผม นี่เลยทุกคน ผมจะดมให้ดูนะ อือหือพระเจ้า คงไม่มีใคร คงไม่มีใครบ้ากับขี้อีเห็นแบบผมแล้วนะครับ โอเค ก็ถือว่าต้นไม้ใหญ่เยอะ แล้วก็สัตว์ป่าชุกชุมนะครับผม ในผืนป่าแห่งนี้เนี่ย โอเค ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาเจอกับต้นไม้นะครับผม ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกคน ผมคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของ น่าจะเป็นฝีมือของสัตว์ป่านะครับ ที่ทำให้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันแหวกออกแบบนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับ ทุกคนครับผมเดินมาเจอกับต้นกระทือนะครับผม เป็นกระทือป่านะครับ นี่ ลักษณะใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะทุกคน ครับ ผมน่าจะขุดหน่ออ่อนๆเขาเอากลับไปจิ้มกินกับน้ำพริกนะครับ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมเผลอดึงมันออกมาทั้งรากเลยนะครับ ผมจะเอาเฉพาะส่วนที่กินได้นะครับผม ดอกมันนะครับ นี่นะครับ ดอกมันแล้วก็หน่ออ่อนๆของมันนะครับ นี่ แค่นี้นะครับทุกคน แล้วก็รากของมันเนี่ยผมจะฝังลงดินกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะให้มันยังคงอยู่ต่อไปนะครับ โอ้โห นี่เลยทุกคน อ้าว ทากนะครับผม มันดูดเลือดผมไปเยอะแล้วนะครับ ต้องเช็คกันให้ดีเลยนะครับทุกคน โห นี่ อ่ะอ้อย นี่นะครับทุกคน เลือดแล้วนะครับ ต้องเช็คเท้าเราตลอดเลยนะครับผม ไม่งั้นเนี่ย ทากเนี่ยมันเอาเลือดเราไปหมดแน่นะครับ เดี๋ยว โอเค หาที่แคมป์กันครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ที่ที่ผมจะแคมป์แล้วแคมป์คืนนี้แล้วนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมหุงข้าวไว้หม้อหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำกับข้าวกินนะครับผม อ่าส่วนในเรื่องหมู่บ้านร้างที่ผมจะไปตามหาเนี่ย วันนี้เนี่ยผมคงไปไม่ถึงแล้วนะครับ ก็ ผมเดินมาไกลมากนะครับ ผมคิดว่ามันอ่ะยังอยู่อีกอยู่ไม่ไกลจากผมมากแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมัน ไม่มีเวลาไปพาทุกคนไปสำรวจแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะแคมป์กันที่นี่เลยครับทุกคนครับ ก็หุงข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปหั่นหมูกันครับทุกคน โอเค แกงสุกแล้วครับทุกคนครับอ่า อืม ผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับ อืมอืม อืม อืม ร้อนเผ็ดอร่อยครับผม นี่หมูนะครับ อืม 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 โอ้โหหมูมันมากครับผม อื้อหือเลี่ยนเลยอะ อืม อืม ตอนนี้เนี่ยเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับทุกคนครับ ใกล้จะมืดลงเต็มทีแล้วนะครับผม ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ย เหมือนเหมือนมีคนมามองผมอยู่นะครับ อยู่ข้างบนนู้นนะครับ พอผมหันกลับไปเนี่ยก็ เอ่อเห็นต้นไม้ขยับนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าสัตว์นะครับทุกคน อืม ก็แต่กองไฟผมเนี่ยผมจะต้องจุดให้มันใหญ่ๆเข้าไว้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูตอนกลางคืนอีกรอบนะครับผม ตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วนะครับทุกคนครับ ผมเดินมาดู ข้าวนะครับผมที่ผมได้ทิ้งไว้ในน้ำนะครับ ดูว่าจะมีปูขึ้นมากินสักตัวหรือเปล่านะครับผม นี่ก็สองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ โอ้โห ไม่มีปูขึ้นมาสักตัวเลยครับทุกคน อ๋อ แปลกมากครับทุกคน อากาศที่นี่เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะหนาวมากๆนะครับ มันไม่หนาวนะครับผม แต่ว่ามันเย็นนะครับ อ๋อ เฮ้ย ไป ไป ตัวอะไรวะ เสียงมันเงียบไปแล้วนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่แคมป์กันนะครับผม ผมจะไม่นอนไม่ยอมนอนในตรงนี้นะครับ ปิดไฟก่อน หมามันไปแล้วนะครับ ต้องรีบกลับไปจุดไฟเลยทุกคน ก่อไฟไปให้เยอะที่สุด โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ก่อไฟไว้กองใหญ่เลยนะครับผม ไอสิ่งเมื่อกี้ที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นหมานะครับทุกคนครับ อยู่ๆมันก็เดินขึ้นมาขู่ผมตรงนี้นะครับผม หมาอะไร โอ้โห หน้าตาน่ากลัวมากครับทุกคน ผมเกิดมาจาก ท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจออะไรน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนี้นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับผม แต่ว่ามันมาขู่ผม ผมเอามีดตีโดนหัวมันทีหนึ่งครับเมื่อกี้ แต่กองไฟผมเนี่ยห้ามดับเลยคืนนี้เนี่ย แล้วก็ผมก็จะเปิดไฟไว้ทั้งคืนเลยครับทุกคน ตอนนี้เวลาหกโมงเช้าแล้วนะครับผม เมื่อคืนนี้ผมก็แทบจะไม่ได้นอนเหมือนกันนะครับ ก็แค่เสียงกิ่งไม้ตกเนี่ยผมก็สะดุ้งตื่นแล้วนะครับผม ครับ เอ่อ ผมจะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟังนะครับ ก็คือว่าผมนั่งอยู่บนเปลของผมดีๆเนี่ยมันก็ เอ่อ มีหมา มาจากไหนไม่รู้นะครับผม อยู่ๆมันก็ เอ่อ เดินเข้ามาขู่ผมนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่เห็นตัวมันนะครับผม ได้ยินแค่เสียงนะครับ เอ่อ ทีนี้เนี่ยมันก็ รีบเดินเข้า มันก็เดินเข้ามาใกล้ผมมากขึ้นมากขึ้น ผมก็ต้องรีบคว้ามีดนะครับผม แล้วก็เคาะ เคาะกับกิ่งไม้นะครับ เอ่อ เคาะไปสี่ห้าทีนะครับผม เพื่อที่จะไล่ให้มันไปนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ยอมไปนะครับผม มันก็ยิ่งเดินเข้ามา เดินเข้ามาใกล้ผมอีกนะครับ ผมก็ฟันโดนหัวมันไปทีหนึ่งนะครับผม น่าจะโดนแถวๆ เอ่อ ลูกตาของมันนะครับ จนทำให้มัน เอ่อ วิ่ง วิ่งหนีไปนะครับผม ขณะ ขณะที่มันวิ่งหนีเนี่ยมันก็ยังร้องอยู่นะครับ ร้องเสียงดังมากครับทุกคน ทีนี้มันวิ่งหนีผมก็วิ่งเหมือนกันนะครับผม ก็วิ่งไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่ข้างบนนะครับ ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับทุกคน ผมคิดว่าการเดินป่าของผมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ อืม ถือว่าเป็นครั้งที่สุดๆแล้วนะครับผม ผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะครับทุกคน ไอหมาตัวที่ผมเจอเมื่อคืนเนี่ย มันไม่เหมือนหมาปกติทั่วไปนะครับ หน้าตามันเนี่ยน่ากลัวกว่าหมาทั่วๆไปนะครับทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่ามันหลุดมาได้ไงนะครับผม ครับ ก็ อ่า สิ่งที่สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ย แน่นอนนะครับว่าผมได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ผมก็อาจจะไม่ใช่นักเดินป่าที่เก่งนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะนำเสนอเอ่อ ในอีกมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่นักเดินป่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้สัมผัสกันนะครับผม ผมก็อยากจะนำเสนอให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับผม ก็ หลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผม